ของป่าที่ชาวบ้านต้องรอคอยกันนานเลยนะครับกว่าจะมีรับประทานในแต่ละปีนั่นก็คือ
ครับ
เห็ดถอบหรือเห็ดเผาะนั่นเองนะครับ
อ่าครับ
ซึ่งจะมีให้รับประทานแค่เดือนพฤษภาคมเดือนเดียวเท่านั้นนะครับ
ครับ
ทำให้เห็ดดังกล่าวเนี่ยมีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ 500 ถึง 600 บาทนะครับ
ว้าว
จึงมีชาวบ้านเก็บเห็ดเผาะมาขายสร้างรายได้กว่าวันละ 3,000 บาททีเดียวครับ
ครับ
ผู้สื่อข่าวนะครับลงสำรวจบรรยากาศที่ตลาดบางลำพูเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ พบว่าชาวบ้านเริ่มนำเห็ดเผาะหรือเห็ดถอบมาวางจำหน่ายเป็นจำนวนมากนะครับ
อืม ครับ
โดยนางมนพรนิพรมนะครับอายุ 65 ปี
ครับ
ชาวบ้านที่นำเห็ดมาขายบอกว่าราคาเห็ดเผาะจำหน่ายอยู่ที่กิโลกรัมละ 500 ถึง 600 บาท
ครับ
แต่ถ้าเป็นขีดจำหน่ายอยู่ที่ขีดละ 50-60 บาทนะครับ แล้วแต่ขนาดและความสดใหม่
อืม ครับ
ซึ่งสร้างรายได้ให้กับเขาได้มากถึงวันละ 2,000 ถึง 3,000 บาททีเดียวครับ
ครับ
ซึ่งเห็ดเผาะเนี่ยเป็นเห็ดที่หายาก แล้วก็มีความต้องการสูงมากในแต่ละวันนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งรับมาขายต่อวันละ 20-50 กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับบางช่วงนะครับว่า ช่วงเห็ดเผาะอาจจะมีราคาสูงก็จะขายดีเป็นพิเศษนะครับซึ่งช่วงที่มีราคาต่ำก็จะอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ
อ่า
300 บาท
ครับ
ก็ ประมาณครึ่งหนึ่งเนาะช่วงสูงก็
ครับ
600นะครับ
อืม
แต่อย่างในช่วงนี้นะครับที่อากาศร้อนมากๆก็ส่งผลกระทบให้เห็ดนั้นออกน้อยชาวบ้านที่ไปเก็บก็หาได้ลำบากขึ้นนะครับ
ครับ อ่า
จึงทำให้เห็ดนั้นมีราคาแพงขึ้น
ครับ
ครับซึ่งนางมนนะครับแม่ค้าขายเห็ดเผาะรับเห็ดต่อมาจากชาวบ้านโดยตรงนะครับ
ครับ
ส่วนที่รับมาขายในช่วงนี้ก็จะมาจากทางอำเภอกุชินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับและคาดว่าอีก
อ่า ครับ
2-3 เดือนเห็ดเผาะอาจจะมีราคาต่ำลง
อืมแถวนั้นแถวนั้นภูพานไง
นะครับ
เออเขาวงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
คนออกไปหาของป่ากันเยอะ
ครับ
นะ
ซึ่งเห็ดดังกล่าวนะครับถือเป็นเห็ดที่หายากที่เก็บได้เฉพาะในช่วงเดือนพฤษภาคมเพียง1เดือนในรอบปีนะครับและตามปกติเนี่ยไม่สามารถเพาะพันธุ์ได้ด้วย
ครับ
เนี่ยมันเลยแพงนะครับ
อืมใช่ครับ
จึงเป็นของป่าที่ผู้บริโภคต้องรอคอยกันนานนะครับกว่าจะมีรับประทานในแต่ละปี
ครับ
สำหรับเห็ดถอบหรือเห็ดเผาะที่เก็บได้ใหม่นี้นะครับถือเป็นเห็ดต้นฤดูกาลก็
ครับ
ซึ่งจะมีเนื้อภายในเนี่ยสีขาว
อืม
อร่อยด้วย
เนื้อแน่นเนื้อแน่น
รวมทั้งมีจำนวนน้อยหายากนะครับซึ่งสามารถนำไปทำอาหารได้หลายอย่างนะครับทั้งแกงผัดต้มนะฮะ
ครับ ครับ อืม ครับ
ดังนั้นจึงมีราคาสำหรับเห็ดเผาะหรือเห็ดถอบ เป็นเห็ดลูกกลมๆขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ยไม่มีลำต้นนะครับ
อืม
ไม่มีรากด้วยเขาบอกเห็ดแบบนี้
ครับ
ขึ้นตามดินร่วนที่ถูกไฟไหม้ ตามป่าที่มันมีการแบบเผาไหม้แล้วหน้าดินมันมีพวกธาตุอาหารอย่างนี้ไหม
ไม่ไงธรรมชาติของผืนป่าก็คือว่าเมื่อถึงหน้าแล้งใช่ป่ะต้นไม้เสียดสีกันเกิดไฟไหม้ป่าขึ้นพอหลังจากไฟไหม้ดับลงก็มี ต้นของฤดูฝนน่ะ
อืม
นะน้ำมาปุ๊บนะเชื้อเขามีอยู่แล้วไงเขาก็ขึ้นตามธรรมชาติ
อ๋อนี่ไงนี่ไง ผ่าออกมาข้างในขาว ครับ
เออ
เขาบอกว่าเห็ดพวกนี้เนี่ยพบมากในภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ
ครับ
ออกมาในช่วงอากาศร้อนอบอ้าวก่อนฝนตก
ใช่
เห็ดถอบหรือเห็ดเผาะบางคนก็เรียกเห็ดดอกดิน
อืมมันอยู่ในดินใช่
เพราะฝังอยู่ในดิน ต้องทำการขุดคุ้ยถึงจะได้กินนะครับและเป็นเห็ดที่มีราคาแพงเพราะขั้นตอนการหานั้นลำบากพอสมควรนะครับและเมื่อก่อน
ใช่ ครับ
เป็นเห็ดที่เพาะเลี้ยงไม่ได้แต่ปัจจุบันเริ่มมีคนศึกษาแล้วก็ทดลองเพาะเลี้ยงแล้วแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ ยังไม่ประสบความสำเร็จอืม
ครับสำหรับการเลือกซื้อเห็ดถอบนะครับหรือเห็ดเผาะเนี่ยต้องเลือกเห็ดอ่อนๆครับเพราะจะ
ครับ ครับ
นุ่มทานแล้วอร่อย
ครับ
นะครับเห็ดที่แก่ไปผิวเห็ดจะเหนียวแล้วก็เคี้ยวยากนะครับ
หยาบครับเหมือนกินปลาหมึกปิ้งเลยครับ
วิธีเลือกซื้อนะครับก็คือดูที่ผิวของเห็ดจะมีสีน้ำตาลอ่อนนวล
ครับ อ่า
เห็ดที่แก่เนี่ยจะมีสีน้ำตาลเข้มจนเกือบดำ
ครับ ครับ
นะครับแต่ส่วนใหญ่แม่ค้าไม่ค่อยให้เลือกหรอกครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
และเห็ดที่อ่อนก็จะมี <laughs> เพราะว่าเห็ดที่อ่อนเนี่ยข้างในเนี่ยจะมี
เออ
เนื้อสีขาว
อ่า
จริงๆเขาก็ตักใส่ถุงได้แล้วเรียบร้อยแหละชั่งกิโลเรียบร้อย
นี่ถ้าจะจริงๆจริงเนี่ย ถูกไอ้ที่บอกเนี่ยคือไม่ใช่เป็นวิธีเลือกซื้อแต่วิธีเลือกออกมาเวลาจะทำแล้วมันรับประทานมันอร่อย
ซื้อมาแล้วนี่ค่อยมาคัดกันอีกทีอย่างเงี้ย
เออ บาง ใช่บางคนได้ยินคุณรักพูดนี่ไปตลาดสดเลยนะตอนเย็น
ครับ
เอาแม่ค้าแม่ค้าเอาเห็ดเผาะให้หน่อยเออเอา
เอาน้ำตาลอ่อนๆนวลๆนะ
50 บาทเอา50 บาทแต่ว่าเอาที่มันน้ำตาลอ่อนๆนวลๆน่ะนะเออดำๆอย่าเอาเออเอาอันนั้นที่มันอ่อนๆเนื้อแน่นๆด้วยนะเนื้อต้องแน่นเออ
ดำๆอย่าเอามาอะไร ครับ
แม่ค้าก็จะเคลี้ยงกระสอบเห็ดใส่หน้า
<laughs>
<laughs> เออ